สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเราพาไปเที่ยวที่สวนสัตว์สงขลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูสีสันวันเพนกวินโลกกันครับ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของทุกปี ทางสวนสัตว์สงขลาจึงจัดเค้กน้ำแข็งปลาทูแขก ซึ่งเป็นอาหารพิเศษสุดๆ ฉลองให้กับฝูงเพนกวินทั้ง สิบสาม ตัว ได้กินกันอย่างอร็ดอร่อยครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะครับ และก็ปลาทูแขกก็ยังเป็นอาหารโปรดด้วยครับ โดยมีการไลฟ์สดให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมความน่ารักกันด้วย จะน่ารักแค่ไหนเราไปชมภาพทั้งหมดกันเลยครับ
ลอยกระทงอาหารวันเพนกวิน รายได้เรื่อง
เป็นไข่ของแม่นะครับ จากการของลูกของพ่อและแม่นะครับมาแล้วเลยมาพบกับพบครับเลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ท่านสามารถรับชมผ่านการไลฟ์สด
ลวงเนี่ยเราไหม ต้องหน่อยเราเกี่ยว
ว่ายน้ำได้ไกลเป็นพันกิโลเลยทีเดียวนะครับ
รอรอแป๊บ เป็นกระทง อ้าวได้แล้ว ดูไม่ได้
เยี่ยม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 
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มกินแล้วเห็นตัวหลงกินแล้วเนี่ย ต้องรอแป๊บ
ครับวันนี้ก็เป็นวันเพนกวินโลกนะครับ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ซึ่งเรากำหนดให้เป็นวันเพนกวินโลกนะครับ เพนกวินทั่วโลกนั้นก็มีอยู่ สิบเจ็ด สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็สถานการณ์ก็ถูกคุกคามโดยสภาพการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้ถิ่นที่อยู่อาศัยที่อยู่ขั้วโลกเขาก็ลดน้อยลงไปเรื่อยนะครับสำหรับสวนสัตว์สงขลาของเราก็ได้นำเพนกวินแล้วก็เพนกวินฮัมโบมาเพาะเลี้ยงนะครับ ซึ่งปีนี้ถือว่าโชคดีมากมีการเพาะขยายพันธุ์ได้ด้วยนะครับ เราก็จัดกิจกรรมไลฟ์สดให้กับนักท่องเที่ยวเด็กๆได้ชมกัน เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเด็กๆอาจจะเดินทางมาเที่ยวชมในที่สวนสัตว์ลำบากนิดนึงนะครับ ดังนั้นเราก็จะไลฟ์สดส่งตรงถึงบ้านให้ทุกคนได้ได้ชมได้หายความคิดถึงกับสัตว์ของเราครับ โดยเฉพาะเพนกวินที่น่ารักเหล่านี้ครับ ครับในช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดก็ทุกคนก็คงต้องดูแลตัวเองนะครับ ใส่แมสอยู่บ้านงดออกเดินทางนอกสถานที่นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นนะครับ หลังจากโควิดแล้วเรามาพบกันนะครับ มาเที่ยวชม สวนสัตว์เยี่ยมชมเพนกวินของเรานะครับ